เรียนเชิญทุกท่านพนมมือด้วยนะคะ นำนะคะก็
อ๋อที่ตะก้อนบอกนะ
ให้ทางคณะเจ้าภาพทางท่านเตรียม
ที่ตุ้ม ตลอดถึงคณะของลุงภาพที่เป็นเจ้าภาพจัดส่ง ผ้าป่า สามัคคีในวันนี้ พร้อมกับพุทธบริษัทแล้วก็ขอเรียนเชิญเข้ามาในศาลาแห่งนี้เลย อีกรุ่นให้เลย
ปาริตสังเคปังภวคามิยทาพลังวันทิตวา เสรสาธนัง ปาริตสังเคปังภวคามิยทาพลังวันทิตวา เสรสาสังฆังสหัสสังฆัง
เดี๋ยวให้โยมเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไม้เลยตรงไหนก็ได้ ท่านก็รู้แล้วว่ายังไง โยมสวรรค์ดาต้องมาแน่นอน ผู้ปลิ
พร้อมนะพร้อม เนียนด้วยเนียนด้วยหลายจุดหลายจุด
ไปอีกต้นหนึ่งลูกไป
ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่ง ที่คราวนี้หน้าแรงซะก่อน เข้าผาเลยเงียบเลย ตามในยุคนั้นถามว่ามันก็หายไปไหนหมดเลย เพราะว่า เวลาไปไหนออกไปด้านนอกญาติโยมแล่ บางคนก็แล่ด้วย เหมือนที่ว่านะ ใส่ว่ามีพระหรือว่าเห็นญาติโยมในทางดีใจ ดีใจตรงที่ว่า ญาติโยมพุทธบริษัทของเราเนี่ย ที่มาร่วมเนี่ย ยังมีความศรัทธาที่ก็เรานักเลงคีย์บอร์ด เสียหาย ต้องขอโทษบางคำจากคำว่าแรง ที่บางคนว่าจานไม่ทำบุญเลย หุงข้าวให้มาเด็กดีว่าให้ปลาให้วัด บางคนว่าฉันไม่ทำบุญแล้วกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาลอย่างดีว่า ตามที่จะบอกประจำอย่างโยมบอกนี้บอกว่าสำหรับยอดเงินทำบุญ ในการทอดผ้าป่าสามัคคี ประจำปี 2568 ในปีนี้ ก็มีอยู่ทั้งหมด 7 รายการ นั่นก็คือ 1. ยอดเงินรวมบุญในตู้ของอำนวยการ ยอดเงิน 87,660 บาท ยอดเงินที่ 2 ยอดเงินรวมบุญรวมให้รวมโชค 11,230 บาท
สาธุ
ยอดเงินที่ 3 ยอดเงินรวมบุญจากวัดต่างๆ 36,700 บาท
สาธุ
ยอดเงินที่ 4 ยอดเงินรวมบุญของคณะเจ้าภาพภูมิผ้าป่า ที่ลงไว้ทั้งหมด 18 ภูมิ แต่ถ้ามันบวกยอดได้แค่ 14 ภูมิ เราถึงบอกว่าตัวเลขยังไม่มีตัวเลขนี้ก็คือ 77,760 บาท
สาธุ
ยอดเงินที่ 5 ยอดเงินทำบุญผ้าไตร 1,150 บาท
สาธุ
ยอดเงินที่ 6 ยอดเงินโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยของที่พักสงฆ์ ภูผาญาติการาม 62,020 บาท
สา
ยอดเงินรวมบุญของคณะเจ้าภาพจัดองค์ผ้าป่า 314,070 บาท
สาธุ
รวมยอดเงินทั้งหมด 595,199 บาท
สาธุจาปุณณวันตานาราปิจาพมมาราจาอินทาจาตุโลกปาราจาเทจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปะกาตานิเมสุอิมินาปุญญากาเมนะอิมินาอุทิเสนาจาคิปาหัง
509 อริยะสังฆตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา นะโมตัสสะ ภูวินาสตุมา ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัต ตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเตภวะ